สาวน้ำฝนดั้มซิ่ง โอ้ อันนั้นก็จะเป็นเสี่ยบอยอะไหล่แต่งนะคะ อ้าว น้ำฝน โอ้ ใจเย็น ใจเย็น โอ้ หอนดีแต่ว่า โบหอนลั่นวัดเลยสาวน้ำฝน โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ไม่มีใครยอมใคร
มาแล้วพี่ใหญ่
อันนี้รุ่นใหญ่
รุ่นเล็กหมุนโชว์ไปหนึ่งรอบ รุ่นใหญ่สับยกไปหนึ่งที